เต่ากับจระเข้ผู้ดุร้าย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในบึงน้ำกว้างใหญ่ที่ล้อมรอบด้วยป่าไม้เขียวขจี มีเต่าตัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ในบึงน้ำ เต่าน้อยผู้ฉลาดและใจดี เต่าเป็นเต่าตัวเล็กๆที่ชอบสำรวจบึงและฝึกฝนตนเองให้แข็งแกร่ง เพราะเขารู้ว่าโลกภายนอกนั้นเต็มไปด้วยอันตราย แต่ที่อันตรายที่สุดก็คือจระเข้ตัวใหญ่ที่ดุร้ายที่สุดในบึงน้ำ <laughs> ใครที่หลงเข้ามาในดินแดนของข้า ไม่มีใครหนีพ้น จระเข้มักขู่สัตว์ตัวเล็กๆในบึงน้ำเสมอ สัตว์ทุกตัวต่างหวาดกลัวจระเข้ตัวนี้มาก และไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บึงน้ำที่เขาอาศัยอยู่เลย แต่มาวันหนึ่ง เต่าต้องเผชิญหน้ากับจระเข้แบบที่เขาไม่คาดคิดมาก่อน จุดเริ่มต้นของการผจญภัย วันหนึ่ง เต่าน้อยตัดสินใจเดินทางไปยังอีกฝั่งของบึงน้ำเพื่อเก็บผลไม้ที่แสนอร่อย ถ้าข้าจะไปอีกฝั่ง ข้าต้องว่ายน้ำผ่านเขตของจระเข้ให้ได้ เขารู้ว่ามันอันตรายมาก แต่เขาก็ไม่อยากใช้ชีวิตแบบหวาดกลัวไปตลอด เต่าค่อยๆว่ายผ่านบึงน้ำอย่างเงียบๆ แต่ทันใดนั้น เจ้าคิดว่าจะผ่านไปง่ายๆงั้นหรือ ตูม น้ำสาดกระจายเมื่อจระเข้โผล่ขึ้นมาจากใต้น้ำ เจ้ามาอยู่ที่นี่ทำไม เจ้าตัวเล็ก จระเข้คำรามเสียงดัง เต่าตัวสั่นเล็กน้อย แต่เขารู้ว่า ถ้าข้าตื่นตระหนก ข้าจะไม่มีวันรอด ข้า ข้าแค่อยากไปเก็บผลไม้เท่านั้นเอง เต่าตอบอย่างใจเย็น ไม่มีใครผ่านเขตของข้าไปได้ โดยที่ไม่ได้รับการทดสอบ เอ๊ะ แล้ว แล้วบททดสอบของเจ้าคืออะไร จระเข้ยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ เจ้าจะต้องเอาชนะข้าให้ได้ เต่าตกใจ เอ๊ะ จะ จะให้ข้าสู้กับจระเข้ตัวโตอย่างเจ้าเนี่ยนะ นี่ นี่มันไม่ยุติธรรมเลย งั้นข้าจะให้โอกาสเจ้า หากเจ้าสามารถไขปริศนาของข้าได้ เจ้าจะผ่านไปได้ ตกลง เต่ารู้ว่าเขาอาจจะไม่แข็งแกร่งเท่ากับจระเข้ แต่เขามีสติปัญญาที่จะช่วยให้เขาผ่านมันไปได้ ปริศนาของจระเข้ จระเข้พูดขึ้นมาว่า ข้ามีฟันมากมาย แต่ข้ากินได้เพียงน้ำ ข้าเป็นใคร เต่าคิดอยู่ครู่หนึ่ง ฟันเยอะ แต่กินได้น้ำเท่านั้น เออ เจ้าหมายถึงแม่น้ำใช่ไหม เพราะแม่น้ำมีคลื่นที่ดูเหมือนฟัน และมันเคลื่อนไหลไปเรื่อยๆ แต่ไม่เคยกินอะไร ถูกต้อง จระเข้ตกใจมาก เพราะไม่คิดว่าเต่าจะตอบถูกเร็วขนาดนี้ แต่จระเข้ยังไม่ยอมแพ้ งั้น งั้นมาทดสอบความกล้าหาญของเจ้ากัน บททดสอบที่สอง การว่ายน้ำข้ามบึง จระเข้ว่ายน้ำไปที่กลางบึงแล้วพูดว่า เจ้าต้องว่ายน้ำข้ามบึงข้า โดยที่ข้าเป็นผู้ตามล่า เต่าตกใจ เออ ข้าจะเอาชนะเจ้าได้ยังไง แต่แล้วเจ้าเต่าน้อยก็คิดแผนอันชาญฉลาดออก เต่าไม่ได้ว่ายน้ำเป็นเส้นตรง แต่เขาว่ายเป็นวงกลม และทำให้เกิดคลื่นรอบๆ จระเข้พยายามจับเต่า แต่กลับสับสน เพราะคลื่นน้ำทำให้จระเข้มองไม่เห็นเต่าที่แท้จริง สุดท้ายเต่าก็สามารถว่ายข้ามบึงได้สำเร็จ มิตรภาพที่ไม่คาดคิด จระเข้ขึ้นจากน้ำแล้วหอบหายใจ เออ ข้าไม่เคยเจอใครฉลาดเท่าเจ้าเลย เต่า เจ้าไม่ได้ใช้พละกำลังแต่ใช้สมอง แน่นอน ข้าอาจจะตัวเล็ก แต่ข้าใช้ปัญญาให้เป็นประโยชน์ จระเข้หัวเราะ ข้ายอมรับในตัวเจ้าแล้ว จากนี้ไป เจ้าเป็นเพื่อนของข้า และข้าจะไม่ทำร้ายสัตว์ตัวเล็กๆในบึงนี้อีก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เต่าและจระเข้ก็กลายเป็นเพื่อนรักกัน และช่วยดูแลบึงน้ำแห่งนี้ไปด้วยกัน จบบริบูรณ์ แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ ความฉลาดสำคัญกว่าพละกำลัง เต่าไม่ได้สู้กับจระเข้โดยตรง แต่เขาใช้สติปัญญาและไหวพริบเพื่อเอาตัวรอด ความกล้าหาญทำให้เราเติบโต เต่ากล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว และนั่นทำให้เขาสามารถเอาชนะอุปสรรคไปได้ มิตรภาพเกิดขึ้นได้จากความเข้าใจ จระเข้เรียนรู้ว่าไม่ควรใช้กำลังข่มขู่ผู้อื่น และเขากับเต่าก็กลายเป็นเพื่อนรักกันในที่สุด คืนนี้ก็ขอให้น้องๆเด็กๆหลับฝันดี และจงจำไว้ว่าความฉลาดและความกล้าหาญจะช่วยให้เราผ่านทุกอุปสรรคไปได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็